นะ
เอาครับ เอ้ยเนาะ
เป็นตาแซ่บแล้วบัดนี้
เป็นตาแซ่บบ่ลูก
แซ่บตัวลูก
ตาแซ่บบ่ครับ
แซ่บโพด
ปาด ปลาราดพริก
สายละ
ที่มันมันไม่มีพริกเลยอ่ะ
ลูกชาย อันนี้พริกแกงลูก
มันป้า พริกแกงเหรอ
ครับ เทลงลูกเทลงเลยเทหมด
ไม่เป็นไรหรอก เหลือไว้เหลือไว้
อย่ากักอย่ากัก
พอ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  พอแค่นี้
กักไว้ทำไมล่ะลูก
เดี๋ยว
ไม่หรอกก็เหลือไว้พรุ่งนี้ก็ได้
พ่อก็บอก พ่อ
ก็แล้วแต่
พ่อก็บอกให้ลูกชายเทหมดแต่ลูกชายบอกว่าเออเหลือๆหน่อยก็ได้ครับบอกอื
เหลือหน่อย
มเนาะ
พอเท่านี้แหละ
ปลาราดพริก แซ่บๆค่ะ ลูกชายคนเล็กของฉัน สุดยอด กับส้มตำ ในครก ฝีมือ ลูกชายล้วนๆ ใช่ไหม แซ่บๆมาค่ะทุกคน